นะครับมีเรื่องราวเกี่ยวกับโดรนนะครับ จะมาเล่าให้ฟังว่าโดรนเนี่ยมันมีหลักในการเคลื่อนที่ยังไงนะครับ ทำไมโดรนถึงบินได้นะครับ ทำไมมันถึงเกิดการ movement ต่างๆได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาอธิบายถึง basic ให้ฟังนะครับ โอเคครับ ไม่เสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยเนาะ โดรนนะครับ อย่างที่เราเคยเห็นเนี่ยมันก็จะมีใบพัดเนาะ นะครับ ชุดใบพัดนะครับ ใบพัดตัวนี้ มันก็จะถูกขับโดยมอเตอร์นะครับ ซึ่งมอเตอร์ไฟฟ้าตัวนี้มันจะไปสร้างแรงหมุนให้ใบพัดตัวนี้นะครับ ใบพัดตัวนี้ก็จะสร้างแรง กดลงมานะครับ ถ้าสังเกตเวลาเราไปยืนใต้โดรนที่มันทำงานอยู่เนี่ย มันจะมีลมเป่าลงมานะครับ เวลาที่มันสร้าง ลมกดลงมาหรือพัดลมลงมาเนี่ย มันก็สร้าง force นะครับที่กดลงกับพื้นนะครับ force ตัวนี้ มันก็จะเท่ากับ reaction force นะครับ ตามกฎของนิวตันนะครับ action เท่ากับ reaction เนาะ reaction force ตัวนี้ มันก็จะเป็น force ที่ทำให้ตัวมันชุดมอเตอร์ตัวนี้ยกขึ้นไปได้นะครับ ในทิศทางนี้เนาะ ทีนี้นะครับ ถ้าเรามีระนาบหนึ่งนะครับ ระนาบหนึ่งเนาะ ซึ่งระนาบนี้มีจุด CG อยู่ตรงกลางนี่ครับ แล้วถ้าเราเอาชุดมอเตอร์ตรงนี้ ไปวางไว้ตรงกลางจุด CG ของระนาบนี้นะครับ แล้วก็จัดการจ่ายไฟนะครับ ให้มันทำงานนะครับ มันก็จะสร้าง reaction force ตัวนี้ขึ้นมาเนาะ ซึ่ง reaction force ตัวนี้ นะครับ ถ้ามันเนี่ยเท่ากับ gravity force ของระนาบวัตถุตัวนี้นะครับ ถ้ามันเท่ากัน มันจะส่งผลให้ ระนาบตัวนี้สามารถ hovering ได้นะครับ หรือว่าสามารถลอยอยู่กับที่ได้นะครับ แต่ในทางกลับกันเนี่ย ถ้าเราย้ายนะครับ ย้ายตำแหน่งมอเตอร์มาไว้ตรงนี้นะครับ จะเกิดอะไรขึ้นเนาะ ก็เป็นระนาบเหมือนเดิมนะครับ มีมอเตอร์อยู่ตรงนี้นะครับ มีชุดการทำงานอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มี CG ตรงนี้ เวลาที่ มันสร้าง reaction force ขึ้นมาเนี่ยครับ ทิศทางก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แต่สิ่งที่จะตามมานะครับ ก็จะมีในเรื่องของ torque ตรงนี้เกิดขึ้นนะครับ เวลามันเกิด torque ขึ้นเนี่ยครับ มันก็ส่งผลให้ระนาบนี้ไม่สามารถ hovering ได้ละนะครับ มันก็จะมีทิศทางในการ หมุนนะครับ หมุนไปทางนี้นะครับ ซึ่ง torque เนี่ยเท่ากับแรงคูณแขนนั่นเองนะครับ มันจะเกิด torque ขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดเราต้องการให้ระนาบนี้มันอยู่กับที่ เราต้องทำไงนะครับ เราก็ต้องติดมอเตอร์ 2 ตัวนะครับ มอเตอร์ตัวที่ 1 ตัวที่ 2 นะครับ เวลาที่มอเตอร์มันทำงานมันก็จะมี reaction force 2 ฝั่ง ซึ่ง reaction force 2 ฝั่งเนี่ย มันก็จะสร้าง torque ที่มัน counter กันครับ หรือหักล้างกัน ก็จะส่งผลให้ระนาบนี้สามารถ hovering ได้เหมือนกัน อยู่กับที่เหมือนกัน นี่ก็ CG นะครับ แล้วก็ gravitational force นะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่ทีนี้ถ้าเรามองจาก top view ลงมาเนี่ย ในระนาบนี้นะครับ ระนาบนี้ถ้าเรามองจาก top view มันก็จะมีใบพัดอย่างนี้เนาะ ทิศทางการหมุน ถ้าทิศทางการหมุนของตัวใบพัดเนี่ย ถ้ามันไปในทางเดียวกันนะครับ แบบนี้นะครับ มันก็จะเกิดสิ่งที่ตามมานะครับ ก็คือ torque เหมือนกันนะครับ torque ก็จะไปทางนี้นะครับ torque นะครับ เวลาที่มันเกิด torque ขึ้นเนี่ย นั่นหมายความว่ามันก็ไม่สามารถอยู่กับที่ได้ มันก็จะหมุนตามทิศทางของ torque นะครับ ซึ่งตรงกันข้ามกับ spinning direction นะครับ วิธีที่จะให้ระนาบนี้ลอยอยู่กับที่ได้นิ่งๆ ก็คือ เราต้องทำการกลับทิศหมุนนะครับของตัวใบพัด เพื่อสร้าง torque ให้มันชดเชยกันนะครับ อย่างสมมุติว่าทิศทางการหมุนไปทางนี้นะครับ torque ก็จะไปทางนี้นะครับ แสดงว่าเราต้องกลับทิศหมุนของอีกฝั่งหนึ่งให้ไปทางนี้ ซึ่งส่งผลให้ torque มาทางนี้นะครับ พอทิศทางของ torque เนี่ยที่มันหักล้างกันนะครับ ตรงนี้เนาะ มันก็ส่งผลให้ระนาบนี้สามารถอยู่กับที่ได้นะครับ ระนาบนี้ก็คืออะไร ระนาบนี้ก็คือแขนของโดรนนั่นเองนะครับ อันนี้ผมจะยกตัวอย่างเป็น quadcopter หรือโดรนแบบ4ใบพัดนะครับ อันนี้เราก็จะได้ฝั่งหนึ่งละนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็เช่นกัน เราก็ทำแบบเดียวกันนะครับ ก็คือมีแขนอีกแขนหนึ่งที่สร้าง torque ที่มันหักล้างกันนะครับ หรือ spinning direction ที่มันตรงข้ามกันเนาะ เราก็จะเอาแขนหนึ่งนะไว้ตรงนี้นะครับ นี่คือ spinning direction นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เหมือนกันคือ spinning direction นะครับ Spinning direction ไปทางนี้นะครับ torque ก็จะมาทางนี้นะครับ เช่นกันถ้า spinning direction มาทางนี้ torque ก็มาทางนี้นะครับ ถ้า spinning direction มาทางนี้ torque ก็มาทางนี้นะครับ อันนี้ก็จะมาทางนี้นะครับ แสดงว่าเวลาที่ โดรนเนี่ย มันลอยขึ้นนะครับ อันนี้ผมจะพูดถึง torque นะครับ มันก็จะสามารถอยู่กับที่ได้ เพราะว่า torque เนี่ยมันหักล้างกันหมดนะครับ ประมาณนี้เนาะ ถ้าให้เข้าใจแบบ ง่ายๆนะครับ ก็คือ torque มันก็จะหักล้างกันนะครับ มันหมุนมาทางนี้ก็จะมาเจอ ตัวนี้หักล้าง หมุนมาทางนี้ก็เจอตัวนี้หักล้างกันนะครับ ซึ่งเวลาที่มันหักล้างกันเนี่ย มันจะส่งผลให้ ชุดนี้มันสามารถลอยอยู่กับที่ได้ ขึ้นลงได้ การที่จะทำให้มัน ลอยขึ้นได้เนี่ย เราก็ไปเพิ่ม RPM ของตัวมอเตอร์ โดรนก็สามารถลอยขึ้นได้นะครับ แต่ทีนี้ถ้าเราอยากให้มันเคลื่อนที่ใน degree of freedom อื่นๆเนี่ย เราก็ต้องจัดการย้ายตัวชุดมอเตอร์นะครับ ให้มันเป็นการเคลื่อนที่โทษทีการหมุน spinning direction ที่มัน เหมือนกันนะครับ อย่างเช่น อันเนี้ยผมจะให้มันหมุนทางนี้แล้วนะครับผม อันนี้ก็เหมือนกันจะให้มันหมุนทางนี้ละ คือการหมุนนะครับ เวลาที่มันมาประกบกันแล้วเนี่ย จะให้มันหมุนยังไงก็ได้ แต่จุดประสงค์คือเราต้องการที่จะหักล้าง torque กันนะครับ ให้ตัวลำเนี่ยมันไม่หมุนไปในทิศใดทิศหนึ่งตามแรงของ torque นะครับ พอเรา ย้ายทิศทางการหมุนมาอย่างนี้นะครับ มันก็จะสามารถ เคาน์เตอร์ในส่วนของ torque ได้เหมือนกัน เพราะว่า สังเกตนะครับว่า ถ้ามันหมุนฝั่งนี้นะครับ torque ก็จะไปทางนี้ torque ฝั่งนี้ก็จะไปทางนี้ torque ทางฝั่งนี้ก็จะไปทางนี้เหมือนกันนะครับ มันก็จะหักล้างกัน มันก็จะอยู่กับที่ได้นะครับ แต่ทีนี้ ถ้าเราจะต้องการเคลื่อนที่เช่นในแนวอื่นนะครับ อย่างลักษณะนี้ ผมจะต้องการเคลื่อนที่ ในแนวยอนะครับ ยอคืออะไร ยอคือการที่ โดรนเนี่ย มันหมุนรอบตัวเองนั่นเองนะครับ 360 องศา นะครับ วิธีที่ให้มันยอได้เนี่ย ก็คือเราต้องทำยังไงนะครับ ในที่นี้เนี่ยตอนนี้เรามี force ที่เท่ากันหมดทุกแกนแล้วนะครับ แต่ แต่ละแกนเนี่ยก็จะมี torque นะครับ Torque เหมือนกันนะครับ torque ทางนี้ อันนี้ก็จะมี torque ทางนี้ ซึ่งถ้าสมมุติว่า ผมนะครับลดรอบมอเตอร์ลงมา ตรงนี้นะครับ ลดรอบมอเตอร์ลงมา2ของคู่นี้นะครับ แล้วก็ผมเพิ่มรอบมอเตอร์ตรงนี้ขึ้นไปนะครับ ก็แสดงว่า torque ที่เกิดขึ้นนะครับ ของชุดแกนนี้จะรุนแรงกว่า torque ฝั่งนี้นะครับ ส่งผลให้ทิศทางการหมุนของโดรนเนี่ยไปทางนี้นะครับ ในลักษณะเดียวกันถ้าผมจะต้องการ ที่จะหมุน มาทาง clockwise direction นะครับ ผมก็ทำการ ปรับ ลดรอบ ของฝั่งนี้ลงมานะครับ ฝั่งนี้ลงมาแล้วก็ เพิ่มรอบฝั่งนี้ขึ้นไปนะครับ พอเพิ่มขึ้นไปโดรนก็จะหมุนตามทิศทางของ torque ที่เยอะกว่า นะครับเราก็จะได้การเคลื่อนที่ในแนวยอมาแล้วนะครับผม ส่วน การเคลื่อนที่ในรูปแบบอื่นเนี่ยของโดรนนะครับมันก็จะมี rolling นะครับ rolling นะครับ rolling คือการหมุนนั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างเช่นสมมุติผมมองด้านข้างนี้อันนี้คือโดรนนะครับ อันนี้เป็นใบพัดเนาะ การ rolling หมายถึงว่าการหมุนไปทางนี้หรือทางนี้นะครับ ซึ่ง มันก็ ดูเหมือนจะง่ายเลยนะครับ ตอนนี้เรามี thrust force เนี่ย เท่ากันทุกแกนนะครับ สมมุตินะ ตอนเริ่มต้น แต่การที่จะให้มัน rolling ไปทางใดทางหนึ่งเนี่ย คุณก็ต้องไปเพิ่ม RPM ฝั่งนี้ให้เกิด reaction force มากกว่า พอเกิด reaction force มากกว่า ทางนี้ก็จะลดรอบลงนะครับ gravitational force ตรงนี้ก็ จะดึงลงมานะครับ ส่งผลให้ thrust force หรือ reaction force ตรงนี้มากกว่า จะส่งผลให้ลำตัวโดรนเนี่ยหมุนไปทางนี้นะครับ เช่นเดียวกัน ถ้าจะหมุนมาฝั่งนี้ก็ทำตรงกันข้าม เราก็จะได้ทิศทางการเคลื่อนที่แบบ roll นะครับ rolling นะครับ แล้วในส่วนของ pitching ล่ะ pitching คืออะไรนะครับ pitching คือการยกระดับ หรือการยกตัวโดรนขึ้นนั่นเองนะครับ pitching เนี่ยสมมุติว่า อันนี้แล้วกันนะ วาดไม่ค่อยสวยนะครับ คือการเชิดหัวขึ้นเชิดหัวลงนะครับ เชิดหัวขึ้น เชิดหัวลงเนาะ ก็ถ้ามองในแนวนี้นะครับ การที่เราจะ pitching เนี่ยมันก็เช่นเดียวกันนะ เราก็จัดการ เพิ่มรอบในส่วนของ ชุดใบพัดนะครับ ด้านหน้า แล้วก็ไปลดรอบชุดใบพัดด้านหลังนะครับ เพราะอย่างที่บอกเริ่มต้นเนี่ยถ้ามันบินในแนวระนาบเนี่ย thrust force มันเท่ากันนะครับ แต่ถ้าเกิดเราต้องการให้มัน ยกระดับขึ้นนะครับ เราก็ทำการ เพิ่ม RPM ตัวมอเตอร์เข้าไป มันก็จะเกิด reaction force ดึงขึ้นไปนะครับ การเคลื่อนที่ในแนว pitch ก็จะสามารถทำได้นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ pitch เนี่ยมันก็คือการเคลื่อนที่ แบบไปข้างหน้านั่นเองนะครับ backward forward ก็เช่นกันนะครับ ก็สรุปนะครับ โดรนเนี่ยสามารถเคลื่อนที่ได้ 6 degree of freedom นั่นเอง จะมีอะไรบ้างนะครับ มี up and down นะครับ left and right backward forward นะครับ อันนี้เขาเรียกว่า translation direction นะครับ แล้วก็มี rotation direction rotational direction นะครับ ก็จะมีอะไรมี yaw นะครับ อย่างที่ผมกล่าวไป yaw นะครับ การหมุนนั่นเอง แล้วก็ rolling นะครับ rolling ก็คือการ หมุนเหมือนกันนะครับ แต่เป็นแนวนี้นะครับ แล้วก็ pitching นะครับ pitching ก็คือการยกระดับนะครับ การยกหัวขึ้น กดหัวลงนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นสรุปหลัก basic การทำงานของโดรนนะครับ แบบ ทางง่ายๆให้ฟังนะครับ ว่า ทำไมมันถึงเคลื่อนที่ได้อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดมีในเรื่องของ เชิงการ control หรือว่าในเรื่องของ fixed wing อะไรอื่นๆผมก็จะมาเล่าให้ฟังอีกนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชม ถ้าผมผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ